ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสุขสันต์วันฮะเดี๋ยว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 ก่อนนะ ว่าแต่ดอเด็กมันหายไปไหนวะนั่น แล้วมันดันบังเอิญไปคล้ายกับคำว่าเกด้วย เฮ้ยทุกคนเป็นไงบ้างคิดถึงมีมกันบ้างหรือเปล่า ก็ห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยนะครับสำหรับคลิปมีม หวังว่าทุกคนจะรออยู่นะครับ รออยู่ใช่ไหมเฮ้ย จำได้ไหมเนี่ยว่ามีรายการนี้อยู่ด้วยเนี่ย โอเคก็เป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพากย์มีมกันนั่นเอง และก่อนจะไปรับชมเนี่ยผมก็ฝากหน่อยนะ ทุกคนมันจะเป็นแบบกำลังใจให้ผมอย่างมาก การกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย มันจะแบบทำให้ผมมีกำลังใจสู้ในวันต่อไปนะครับทุกคนนะ ฝากหน่อยนะ แล้วก็ดูให้จบด้วย โอเคแค่นี้แหละ ไปกันเลย ขับรถมองถนนซี่มาอ่านป้ายทำไมเนี่ยไม่ระวังเลยอ่ะทำประกันติดล้อไว้เลยนะ โอ้ยนี่มันเทคนิคการค้าแบบใหม่นี่หว่าทุกคน แบบว่าแบรนด์เขาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับประกันใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้เขาก็ติดป้ายไว้ด้านข้าง จากนั้นก็ให้คนขับรถมามองทำให้เขาสามารถใช้เทคนิคการค้าได้ Genius กำแพงในอนิเมะทั่วไป ใช่แล้วมันคืออิฐที่โคตรหนาแน่นไม่สามารถทำลายได้ง่ายๆ แต่นี่คือกำแพงในอนิเมะแนวต่อสู้ มันจะกลายเป็นแครกเกอร์ทันทีเลย เพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าตัวละครในอนิเมะต่อสู้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ปล่อยพลังกระตุ้มตามตุ้มตามบางตัวขี้โกงปล่อยพลังทีเมืองหายก็มีนะครับ เลยจะทำให้กำแพงในอนิเมะแนวนี้เนี่ยมันจะอ่อนแอมากๆเลยนะครับ ก็เพราะว่าตัวละครมันโกงเองต่างหากล่ะมันเป็นการต่อสู้ไอ้โอ้โห กันดั้มตัวโคตรใหญ่เลย สาบานได้นะครับว่าผมมองกันดั้มอยู่ ใช่ใช่ใช่มองกันดั้มอยู่ไม่ได้มองอย่างอื่นจริงๆ มันจะไปมีอะไรได้อีกนะ นอกจากกันดั้มอะให้กินขนมแคมปัสอย่างนั้นหรอ ไม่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 ที่นี่เราไม่ทำกัน แต่ซื้อไปของสะสมนี่สิใช่ บอกเลยว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมทำโคตรบ่อยเลยนะสูตรนี้ แบบซื้อมาแล้วขนมไม่กินนะเอาแต่ของสะสม เมื่อคุณเริ่มต้นเล่นเกมเนี่ยต่อสู้เป็นครั้งแรก เอ้ยปุ่มโจมตีอยู่ไหนวะ เอ้ยป้องกันดิป้องกันดิเอ้ยตีตีซ้ายตีขวาชกขวาชกขวาเอ้ยตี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 ใช่ครับผมเล่นครั้งแรกก็เป็นแบบนี้เลยหลงซ้ายหลงขวากดมั่วไปหมด และนี่ก็คือการ์ตูนอนิเมะซีรีส์ที่ผมมักจะดูตอนสมัยยังเป็นเด็ก ใช่เพื่อน มันเป็นบรรยากาศที่น่าคิดถึงมากจริงๆ เพราะว่าทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ เราต่างตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ เพื่อที่จะดูอนิเมะหรือซีรีส์ที่เราชอบอย่างสนุกสนานและมีความสุขนี่สินะ คือรสชาติของสมัยนั้น เอาละนักเรียนคาบนี้อาจารย์ให้เล่นเกมนะ และนี่ก็คือเกมที่อาจารย์ให้เล่น โอ้ไม่นี่มันคือเกมแห่งความตายนี่หว่า แล้วผมบอกเลยว่าไอ้เกมนี่เนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากข้อสอบดีๆนี่เอง แต่แค่ว่าตัวเกมเนี่ยมันดูน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเฉยๆน่ะ ผมก็ขออธิบายเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้ โดยเกมนี้เนี่ยมันก็จะให้เราสามารถตั้งโจทย์แล้วก็ถามตอบได้นะครับ ก็เลยทำให้อาจารย์เนี่ยเขาก็เอาเกมนี้มาเล่นกันนะ เอามาเล่นมาถามนักเรียนนั่นแหละ ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจารย์บางคนนะเขาจะเอาแบบเกมนี้มาสอบเก็บคะแนนก็มีนะ สอบเก็บคะแนนนะก็เลยทำให้กลายเป็นขุมนรกขุมที่สองของนักเรียนเลยนะ เมื่อคุณเล่นเกมกับเพื่อนผู้ชายที่ชอบเล่นตัวละครหญิง โอ้ยโอ้ยเพื่อนตอนนี้นายไปฟาร์มเลเวลเท่าไหร่แล้ววะเราไปตีบอสมาเมื่อกี้เลเวลเกือบตันเลยอ่ะ เราเองก็เกือบตันแล้วนะเพื่อนเมื่อกี้ไปตีบอสมาได้เลเวลมาโคตรเยอะเลยอ่ะ บอกเลยว่านั่งคุยกันยิ่งกว่า feel แฟนซะอีกนะครับ โปรดสแกนใบหน้าของคุณให้ตรงกับช่องด้วยนะครับ โอเคได้เลย แบบนี้ตรงกับช่องหรือยัง เอ้ยมันมีคนหน้าตาแบบนี้จริงๆเหรอวะเนี่ย โอ้โห โคตรเท่เลย แบบเวลาสแกนใช่ไหมตรงช่องพอดีเลย เป๊ะๆอ่ะ
เหมือนกันเป๊ะ
คุณจะทำอะไรกับแกะตัวนี้ ระหว่างตัดขนมัน ฆ่ามัน เพื่อเอาเนื้อ หรือจะ มันอยู่ที่พวกคุณแล้วว่าจะให้แกะตัวนี้นั้นโดนอะไร แต่ถ้าเป็นผมผมไม่เลือกอันที่ 3 อย่างแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือความในใจของผู้เล่น ROV เสียงของตัวละครคลิกซี่ อย่าเข้ามานะ แต่นี่คือตัวละครของมัน โอ้ย มึงจะไปไหนไปให้กูฆ่าก่อนเนี่ย ใช่ครับทุกคน คนที่เล่น ROV จะรู้ดีว่า skill ของตัวคลิกซี่นั้นโคตรแรงเลยแค่ท่าหนึ่งกับท่าสองก็สามารถพาคุณไปอยู่นอกโลกได้ แต่เอาเป็นว่าเราก็เบาๆเรื่องคลิกซี่กันหน่อยนะครับ เล่นมีมคลิกซี่มากไประวังโดนแบนบัญชีโดยไม่รู้ตัวนะครับ อ้าวฮึบยืดออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย ไอออกกำลังกายได้ดีนี่เจ้าพวกมนุษย์ขอออกด้วยคนสิ เนี่ยเห็นไหมเหมียวกำลังยืดอยู่นะเนี่ยยืดเลย ดูจากท่าทางแล้วไอ้แมวมันไม่น่าจะออกกำลังกายนั่นมันน่าจะนอนมากกว่า ผมขอแนะนำวิธีการชาร์จโทรศัพท์สุด epic นี่นะจ๊ะนายจ๋าด้วยความที่บ้านเราเนี่ยไม่มีโต๊ะหรือว่าเก้าอี้นะจ๊ะนายจ๋าเราก็เลยเอาสายชาร์จแบตเพียงตัวเดียวนะจ๊ะเอามาเสียบแบบนี้เลยหน้ามันเสียบได้มันทำได้เดี๋ยวทำให้ดู เมื่อคุณหมอออกมาประท้วง ใช่ครับ หมอบางคนนี่ผมบอกเลยว่าเวลาเขียนใบจ่ายยาให้ผมเนี่ย แทบจะอ่านไม่ออกเลยนะครับ ยิ่งแบบเป็นชื่อยาหรือเวลาที่ต้องรับประทานเนี่ยก็บอกเลยว่าต้องเพ่งเล็งอ่านนะครับ ไม่งั้นไม่รู้ แต่เท่าที่ผมดูนะครับทุกคนเหมือนว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้หมึกพิมพ์กันแล้วนะทุกคนเขาไม่ได้ค่อยแบบจะเขียนกันแล้วนะเขาใช้หมึกในการพิมพ์กันแทน และนี่ก็คือวิวัฒนาการของการแต่งตัว การแต่งตัวสมัยก่อนนี่เลยไอ้น้องชุดเบคอนชุดนินจาบอกเลยว่าโคตรตำนานอ่ะ แต่นี่คือการแต่งตัวในปัจจุบัน
CBDBD dop dop yeah yeah CBDBD dop dop yeah
เอาหน้าแฟชั่นมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและกาลเวลาสิ ในปัจจุบันเองก็มีชุดเท่ๆหลากหลายให้เราเลือกเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ต้องแล้วแต่กันไปเนาะว่าใครจะเลือกแต่งตัวแบบไหน แต่ว่าเบคอนนี่ผมก็ยังเห็นเขาแบบเอามาทำคอนเทนต์กันอยู่นะเบคอนนะเป็นมีมอยู่เลยนะปัจจุบันเนี่ย เมื่อพูดถึงของดีจากประเทศรัสเซีย ใช่แล้วมันก็ต้องเป็นเหล้าวอดก้าอยู่แล้วอะสิบอกเลยว่ารสชาติที่คุณจะได้กินต่อไปนี้ จะเป็นรสชาติของต้นตำรับเลยนะต้นตำรับ ส่วนนี้ก็เป็นของดีจากรัสเซียเช่นกัน แต่เป็นในรูปแบบอนิเมะ ไฮ้นี่สิของดีที่แท้จริง ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สุดยอดครับ นี่คือแอปเปิลที่กำลังโดนผ่า ผ่านไปอีกสักแป๊บแอปเปิลโดนผ่าเรียบร้อยแล้ว และมีเศษจากการโดนผ่ากระเด็นออกมาด้วย แล้วเศษนั้นก็กลายเป็นฮะซัมซุงหรือว่าซัมซุงนั้นเกิดมาจากบริษัทแอปเปิลใช่เหรอวะ ผมมัวนะครับทุกคนอย่าหาเชื่อผมเลย โอเคนะครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมีมใน EP นี้นะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมจะว่าไปเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดปิดคลิปนานแล้วเนาะแบบอยู่ๆผมก็ปิดไปเลยอ่ะคลิปนี้ก็แบบอยากจะมาบ่นเนี่ยบ่นตอนท้ายไม่มีนะมาขอบคุณเฉยๆนะมาฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์เฉยๆนะไม่มีอะไรหรอกคลิปนี้นะโอเคเนาะก็แบบไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะโอเคเนาะบายนะทุกคนเจอกันเฮ้ยยังไม่ปิดอีกเหรอ โอ้กูว่าไม่มีใครดูถึงตอนนี้หรอวะใครดูแบบจนจบเนี่ย สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนแบบใครดูจนจบอะ